แล้วก็มีอีกประเด็นที่แบบสื่อจีนจับตามองเป็นพิเศษเลย คือแนวทางการทำทีมที่เหมือนจะเอาเรื่องการฝึกจิตเข้ามาผสมด้วย
เฮ้ยจริงเดฝึกจิตยังไงครับ
ก็มีข่าวว่าพานักกีฬาไปนั่งสมาธิ เดินจงกรมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
โห ถึงขั้นนั้นเลยเหรอ มีคนเห็นโค้ชถือประคำตอนซ้อมด้วยนะ สื่อจีนบอกเหมือนขงจื้อเลย อันนี้เวอร์ไปไหม <laughs>
ฮ่าก็อาจจะดูแปลกใหม่นะคะ แต่ก็อาจจะเป็นการพยายามสร้างความนิ่ง ความแข็งแกร่งทางใจมั้งคะ แบบรับมือกับความกดดันในสนาม
อืม ก็น่าคิดนะ ว่าแบบความสงบภายในเนี่ย จะช่วยแก้ปัญหาในสนามที่เราเห็นเห็นกันอยู่ได้จริงแค่ไหน โดยเฉพาะเรื่องสภาพจิตใจที่ดูแกว่นแหว่งไปอ่ะ
ค่ะ เพราะปัญหาในสนามที่เห็นชัดๆเลย นอกจากเรื่องความฟิตนักกีฬาบางคนอย่างพิมพิชยาหรือหัตถยาที่เจ็บไป หรือตัวหลักที่อาจจะล้าๆขาดความมั่นใจไปบ้าง
ใช่ใช่ดูออกเลยว่าบางคนไม่เต็มร้อย
แกว่งอยู่เลย
จุดอ่อนเดิมเลย โดนจี้ตลอด
ใช่ค่ะ แล้วก็บล็อกที่ยังไม่ค่อยคม การสื่อสารในสนามบางทีก็ดูติดขัด ปล่อยบอลง่าย ๆ ก็มีให้เห็น
เห็นบ่อยมากเลยครับที่แบบ พอแต้มเบียดเบียดท้ายเซตปุ๊บ เหมือนสมาธิหลุด เสียแต้มรัวๆ ปิดเซตไม่ได้ซะงั้น
อันนี้เป็นปัญหาใหญ่เลยค่ะ เรื่องการปิดเกมเนี่ย แล้วก็เรื่องการแก้เกมด้วย
ใช่เลย เหมือนพอตามหลังแล้ว มันดูตันๆน่ะ เปลี่ยนตัวสำรองลงมาก็ยังพลิกเกมไม่ค่อยได้ มันขาดแผน 2 แผน 3 ไปเลย
ค่ะ ประเด็นเรื่องแก้เกมกับการยืนระยะตอนตามหลังนี้เป็นบทเรียนสำคัญจาก 8 นัดแรกเลยจริง ๆ การที่พลิกเกมไม่ได้หรือปิดแต้มสำคัญไม่ได้ มันสะท้อนถึงความกดดันความมั่นใจในสนามด้วยนะ
อ๋อ อันนี้อาจจะเกี่ยวกับปรัชญาโค้ชออสหรือเปล่าที่เคยบอกว่า ความพยายามที่จะชนะสำคัญกว่าชัยชนะอะไรแบบนั้น
ก็อาจจะเกี่ยวค่ะ แนวคิดนั้นเน้นเรื่องกระบวนการการเรียนรู้จากความผิดพลาด แม้จะแพ้ก็ตาม แพ้เป็นครูที่ดีที่สุดอะไรแบบนั้น
เหมือนพวกนักกีฬาดังๆ ไมเคิลจอร์แดนหรืออาร์โนที่บอกว่า ล้มเหลวซ้ำๆ นี่แหละคือทางสู่ความสำเร็จ ต้องสู้กับอุปสรรค
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือมันเชื่อมโยงกับการสร้างทีมเวิร์กที่แข็งแกร่งในระยะยาว ต้องมีเป้าหมายชัดเจน ทุกคนเข้าใจบทบาทตัวเอง มีทัศนคติบวก เปิดใจฟังกัน มี team spirit ที่สำคัญมาก
เข้าใจเลยครับ แล้วถ้ามองไปข้างหน้า เรื่องเทคนิคที่ต้องจูนด่วนๆเลย คืออะไรครับ ที่เห็นในโซเชียลพูดกันเยอะๆเลยนะ ทั้งพันทิปทั้ง TikTok
ๆ ไม่พ้นเรื่องบอลแรกเลยค่ะ อันเนี้ยคือหัวใจจริง
ต้องนิ่งกว่านี้ให้ได้
ๆ ใช่ค่ะ ถ้าบอลแรกเข้าจุดเกมบุกมันก็จะง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วก็พวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ อย่างการยืนตำแหน่ง การ rotation ก็มีผลหมดเลยนะคะ ในระดับสูง
แต่มีข่าวดีมาหน่อย เดือนสิงหานี้มีศึก ซีวีลีก 2025 ที่โคราชบ้านเรา
อ๋อ ใช่ใช่ได้ยินมาเหมือนกันค่ะ
สมาคม confirm แล้วด้วยนะ ว่าส่งชุดใหญ่ไฟกระพริบ full team แน่นอน
โห อันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะคะ ไม่ใช่แค่แข่งเอาแชมป์นะ แต่เป็นเวทีสำคัญให้ทดลองแท็กติกใหม่ๆ ระบบผู้เล่น
อาจจะลองเซตเตอร์2คน แก้เกมรุกที่ดูติดติดขัดขัดๆใน VNL
เป็นไปได้ค่ะ หรือสลับให้ดาวรุ่งลงผสมตัวหลัก หา balance ใหม่ๆ แล้วก็พักตัวหลักที่กรำศึกหนักมาด้วย
เป็นเวทีปั้นผู้นำรุ่นใหม่ไปในตัวด้วยเนอะ อย่างเตยหัตถยา หรือบีมชัชชุออน ที่ต้องขึ้นมาช่วยแบกทีมมากขึ้น
ใช่เลยค่ะ แถมรายการนี้ FIVB รับรองด้วย มีผลต่อคะแนนอันดับโลกไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะคะ
สรุปคือ VNL สนามสุดท้ายที่อเมริกาเนี่ย หนักแน่ๆ เจอแต่ทีมแกร่งๆ ต้องสู้หนีตกชั้นเต็มที่ แต่ก็เป็นบทเรียนสำคัญ
ส่วน SEA V.League ที่โคราชก็คือโอกาสให้ทีมได้ปรับจูน เรียกความมั่นใจ กลับมาสู่เส้นทางอีกครั้ง
เอาละสิ ต้องตามลุ้นกันยาวๆเลยครับทีนี้
คำถามสำคัญที่แบบน่าคิดต่อก็คือ ด้วยการนำของโค้ชออสการปรับกลยุทธ์ การแก้ปัญหาเรื่องใจเรื่องทีมสปิริตเนี่ย ทีมสาวไทยเราจะก้าวข้ามช่วงยากๆนี้ แล้วกลับมาปังเพื่อเส้นทางโอลิมปิก 2028 ได้ไหม
นั่นสิครับนะเราหลายคนน่ะ ดูโรยรามากช่วงท้าย
อืม ใช่ใช่
ๆ โดยเฉพาะตัวหลักอย่างบุ๋มบิ๋มหรือพิมพิชยางี้ คือเห็นเลยว่าร่างกายมันฟ้องอ่ะไม่ไหวแล้ว
จริงครับ อันนี้ชัดเจน
แล้วบางทีจังหวะเปลี่ยนตัวสำรองลงมาช่วย ก็ดูเหมือนจะช้าไปนิดนึงด้วยซ้ำ
ใช่ครับ เรื่องการจัดการพลังงานนี่เป็นประเด็นใหญ่เลยนะ คือข้อมูลวิเคราะห์ก็ชี้ว่าประสิทธิภาพเกมบุกเราอะลดลงชัดเจนเลยในเซตท้าย
อืมอืมอืม
ๆ ซึ่งมันก็สัมพันธ์กับความล้าแหละ การ rotation ผู้เล่นเนี่ยต้องมีกลยุทธ์มากกว่านี้หน่อย
ต้องวางแผนดีๆ ใช่ปะ
ครับ เพื่อกระจายภาระไม่ใช่แค่เปลี่ยนตามตำแหน่งเฉยๆ แต่ต้องดู load สะสมด้วย รวมถึงการวางแผนซ้อมระยะยาว
ที่เรียกว่า periodization อะไรนั่นปะ
ใช่เลยใช่เลย คือจัดตารางซ้อมให้ peak ลงช่วงแข่งสำคัญ อันนี้ต้องวางแผนทั้งปีเลยครับ
โห งานละเอียดเหมือนกันนะเนี่ย
ครับผม
แล้วเรื่องการแก้เกมล่ะ อันนี้ก็มีคนพูดถึงเยอะจริงนี่ หลายแมตช์เลยที่พอโดนนำแล้วเหมือนแบบช็อตไปดื้อๆอะ
อืมอืมเห็นภาพเลย
แผนสำรองไม่ชัดเจน เซตเตอร์เองบางทีก็ดูเหมือนไม่มีตัวเลือกให้จ่ายบอลมากนัก
คือพอตัวเลือกน้อยมันก็อ่านทางง่ายขึ้น
ใช่ พอบอลแรกไม่เข้าอีก ยิ่งไปกันใหญ่เลยทีนี้
จุดนี้การซ้อมสำคัญมาก ๆ ครับ ต้องจำลองสถานการณ์กดดันต่าง ๆ เยอะ ๆ เลย เช่นโดนนำคาหรือต้องปิดเซตให้ได้เงี้ย
ฝึกจนเป็นสัญชาตญาณไปเลย
ประมาณนั้นนะครับ ซ้อมจนเป็นระบบอัตโนมัติเลย แล้วก็บทบาทของทีมโค้ชวิเคราะห์กับ Data Analyst อะต้องเข้มข้นกว่านี้
ใช้ข้อมูลช่วยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ใช้ข้อมูลสถิติแบบเรียลไทม์มาช่วยโค้ชตัดสินใจแก้เกมหน้างานให้ไวขึ้น เช่น คู่แข่งเริ่มจับบล็อกทางไหน เราจะเปลี่ยนไปเจาะทางไหนแทนได้บ้าง
อ๋อ เข้าใจละ มาถึงจุดที่แบบว่า โดนเพ่งเล็งตลอด บอลแรกโอ้โหจุดนี้คือโดนเสิร์ฟจี้ใส่รัวๆเลยนะ
ปัญหาคลาสสิกเลยนะ
พอแหกทีนึง เกมบุกที่เตรียมมาคือสะดุดหมดเลยอะหาแรง คือทำแต้มต่อเนื่องไม่ได้เลยจริง
การแก้ปัญหาบอลแรกมันต้องทำหลายทางพร้อมกันครับ 1 คือการพัฒนาผู้เล่นตำแหน่งลีเบโรให้มีตัวเลือกที่ไว้ใจได้หลายๆ คน
ๆ ต้องมีหลายสไตล์ด้วยไหม
ก็จะดีมากครับ อาจจะต้องมีสไตล์การรับที่ต่างกันไป 2 คือต้องให้นักกีฬาทั้งทีมเลยนะ ได้ซ้อมรับเสิร์ฟจากคนที่เสิร์ฟหนักๆ หรือรูปแบบแปลกๆ บ่อย
อืม อืมอืม
ๆ อาจจะต้องจำลองจากสไตล์การเสิร์ฟของทีมระดับโลกที่เราเจอมาเลย เพื่อสร้างความคุ้นชินไง
เออ จริง เจอของแข็งบ่อยๆ จะได้ชิน
ใช่เลยครับ
บางคนเปลี่ยนลงมาแล้วยังดูเกรงๆอ่ะ ไม่ค่อยเห็นคนที่ลงมาแล้วแบบปึ้ง เปลี่ยนโมเมนตัมเกมได้ทันทีเลย หรือเราคาดหวังสูงไปเอง เวอร์ไปไหม
ไม่เวอร์หรอกครับ การมี super sub อ่ะมันสำคัญมากจริง ๆ นะ ในเกมระดับสูง
สำคัญยังไงอะครับ
ก็คือคนที่ลงไปแล้วเปลี่ยนเกมได้ไงครับ สิ่งที่ต้องทำคือเรื่อง mindset ของผู้เล่นสำรอง ต้องสร้างความมั่นใจว่า เฮ้ย ลงไปแล้วฉันสร้างความแตกต่างได้นะ
อ่าฮะ ต้องมั่นใจก่อน
ใช่ครับ แล้วต้องให้โอกาสลงสนามในเกมที่ไม่กดดันมาก หรือในทัวร์นาเมนต์รองอย่าง SEA V League นี่แหละ เหมาะเลย
ให้เขาได้ลองของได้ปรับตัว
ถูกต้องครับ เพื่อให้เขาได้ปรับตัวสร้างความคุ้นเคยกับเกม แล้วก็พร้อมเป็นไพ่เด็ดในยามจำเป็นจริง
โอเค โอเค เข้าใจละ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด เรื่องทีมเวิร์กกับการสื่อสารในสนาม
ๆ อืม อันนี้ก็สำคัญ
คือภาพรวมทีมเราดูรักกันดีนะ อันเนี้ยไม่มีใครเถียง แต่บางจังหวะในสนาม โดยเฉพาะตอนแต้มบิดเบียดหรือกดดันมากๆอ่ะ มันดูเงียบๆไปหน่อยอ่ะ ไม่ค่อยมีเสียงเรียกเสียงบอกกันดัง ๆ เท่าไหร่
อืม อืม ครับ ความสัมพันธ์นอกสนามที่ดีอ่ะเป็นพื้นฐานที่ดีอยู่แล้ว แต่อาจจะต้องเสริมด้วยกิจกรรม team bonding ที่เน้นการแก้ปัญหาร่วมกัน
ให้มันเชื่อมโยงกับการเล่นในสนามมากขึ้น
ใช่ครับ ส่วนในสนามเลยเนี่ย ต้องเน้นฝึกเรื่องการสื่อสารให้เป็นนิสัยเลย ตะโกนบอกเพื่อน เรียกบอลดังๆใช่
ตะโกนไปเลย
หรือแม้แต่การให้กำลังใจกันในสนามง่าย ๆ เนี่ย มันช่วยกระตุ้นทีมได้เยอะมากเลยนะ
อืม อืม จริงด้วย อ่ะแล้วบทเรียนแพง ๆ จาก VNL ทั้งหมดเนี่ย จะเอาไปใช้กับ ซีวีลีก 2025 ที่กำลังจะมาถึงยังไงให้มันเลิศ
อ่าคำถามสำคัญเลย
ที่คุยกันคือต้องกล้า rotation มากขึ้นใช่ไหม ผสมดาวรุ่งกับตัวเก่าให้ลงสนามจริงจังไปเลย
ใช่ครับ ต้องกล้าลอง
หรือลองแท็กติกใหม่ๆ แบบที่คนคาดไม่ถึงไปเลย เช่นใช้เซตเตอร์ 2 คนสลับกันเล่นในเกมเดียว โอ้โห คิดแล้วตื่นเต้น
ใช่เลยครับ ซีวีลีกเนี่ยเป็นเวทีที่เหมาะมากกับการทดลอง
อืม เหมาะสุด
ทั้งการ rotation ผู้เล่นเพื่อหา balance ใหม่ๆ ให้โอกาสดาวรุ่งได้แสดงฝีมือ แล้วก็การลองใช้แผนหรือระบบการเล่นใหม่ๆ ที่เราอาจจะไม่กล้าใช้ใน VNL
ๆอืม ใช่ใช่เพราะกดดันน้อยกว่า
ครับผม แต่อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะ คือการสเกาคู่แข่งในอาเซียนแบบละเอียด ต้องรู้จุดแข็งจุดอ่อนเขาจริง ๆ เพื่อวางแผนรับมือเฉพาะทีมเลย
รู้เขารู้เราว่างั้นเถอะ
ถูกต้องครับ และนี่ก็เป็นโอกาสดีที่จะปั้นแกนนำรุ่นใหม่ในสนามด้วยนะ
อ่าจริงด้วย ใครดีล่ะ
คนอย่างเตยหัตถยา หรือบีมชัชชุออนเนี่ยต้องเริ่มรับบทบาทนำในสนามมากขึ้นแล้ว
เออใช่ ปั้นเลย ปั้นเลย แล้วอีกอย่างที่น่าสนใจคือการสื่อสารกับแฟนคลับผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ อันนี้ดีมากเลยนะ
อันนี้เห็นด้วยมากๆครับ
ทำให้แฟนๆ รู้สึกใกล้ชิด ได้ส่งกำลังใจให้ทีมโดยตรง มันช่วยเพิ่มพลังใจให้นักกีฬาได้แบบสุดๆ เลย
ใช่เลยกำลังใจจากแฟนๆ นี่สำคัญมาก
ว่าแต่ถ้าปรับตามนี้ได้หมดจริง ๆ นะ คิดว่าทีมสาวไทยเราจะไปได้ไกลแค่ไหนใน SEA V League อะจะคว้าแชมป์แบบสวย ๆ เลยไหม น่าคิดเนอะอ่ะ ถ้าอินเหมือนกันอย่าลืมกดติดตามเลยนะ เดี๋ยวมีเรื่องมาเมาส์อีกเพียบ ติดตาม